ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ร้านฮิปโปโดของเรานะครับซึ่งในวันนี้นะครับกับผมช่างพองก็จะมาแนะนำนะครับการปรับ อี คิว เบื้องต้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาไล่ให้ดูว่า อี คิว แต่ละก้านให้โทนเสียงยังไงสำหรับคลิปนี้ผมจะทำขึ้นมาเพื่อสำหรับมือใหม่นะครับที่ลูกค้าบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าการปรับ อี คิว เราจะปรับยังไงก้านไหนเสียงยังไงนะครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยเราเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ ยี่สิบเฮิร์ตซ์ อ่าถ้าเราปรับนี่อ่าเราเปิดเพลงมาเนาะ เดี๋ยวนะ อ่า ในช่วงประมาณยี่สิบเฮิร์ตซ์ช่วงเนี่ย มันจะเป็นย่าน low นะครับ อ่าย่าน low ถ้าเราปรับยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ พวกนี้มันจะเป็นเสียงน้ำเสียงจะเป็นแบบโทนนะครับโทนเบส ทุ้มนะครับทุ้มลึกมากนะครับแทบเราจะไม่มีเห็นอ่าเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับสำหรับก้านยี่สิบเฮิร์ตซ์ยี่สิบห้าอย่างนี้นะครับผมมันเป็นความถี่ต่ำๆต่ำมากๆเป็นย่าน sub เลยประมาณนี้นะครับผมถ้าเรา boost ขึ้นอ่ะมันมีผลไหมนะครับ นี่สองก้านนี้นะครับจะมีอ่าความดังขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าจะเป็นโทนที่ นุ่มมากๆความถี่ลึกๆนะครับเป็น sub เลยนะครับตัวนี้ อ่าแต่ถ้าเรา boost มากๆก็ไม่ดีนะครับตัวนี้มันอาจจะทำให้ เสียงเกิดอาการเบลอนะครับเสียงเบลอนะครับควรระวังนิดนึงนะครับในการปรับนะครับถ้าเราปรับขึ้นเยอะเสียงตู้บางทีมันตอบสนอง อันนี้ไม่ได้มันก็อาจจะเป็นการเบลอนะครับของในย่านประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผม อ่าถ้าเกิดว่า ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นี่ บางทีเรา boost มากเบสมันอาจจะค้างนะครับตัวนี้เบสจะค้าง ก็ต้องรักษาระดับให้ดีนะครับสำหรับการใช้งานปุ่ม อี คิว ก้านที่ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับก็ต้องดูด้วยนะครับสำหรับนะครับความถี่นะครับช่วงประมาณสามสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์เนี่ย อ่านี่ครับผม สามสิบเอ็ดจุดห้า นี่ เสียงเบส dump นะครับจะหนานะครับพวกนี้นะครับเดี๋ยว dump จะหนาและ อาจจะเบลอถ้าเรา boost มากครับผมตรงนี้ cut ตรงนี้พวกลูกกระเดื่องนะครับตัวนี้ อ่าสามสิบเอ็ดนะ นะครับผมลอง boost ดูครับผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเรา boost ขึ้นมา อ่าเป็นพวกให้ลูกกระเดื่องนะครับ อ่า สำหรับก้านต่อมานะครับสี่สิบเฮิร์ตซ์นี่ ถ้าเรา boost ขึ้นมานะครับ ลูกเบสนี่จะชัดเจนมากเลยนะครับชัดเจนนะครับเสียงทุ้มต่ำๆของ dump นะครับ นี่ นี่ชัดเจนมากนะครับถ้าเรา boost เยอะก็จะ ลอง boost ดูนะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเสียงนะครับ ส่วนตัวหกสิบสามนะครับพวกหกสิบสาม มันจะเป็น เสียงเบสนะครับ ชัดเจนนะครับดัมมีน้ำหนักนะครับตัวนี้ดัมจะมีน้ำหนักนะครับในการปรับอ่าแล้วก็เสียงกระแทกกระทันนะครับเสียงทุ้ม อ่าของพวกกองทอมประมาณนี้นะครับช่วงประมาณหกสิบสามเฮิร์ตซ์นะครับตัวนี้ หกสิบสาม สำหรับแปดสิบเฮิร์ตซ์นะครับนี่เลยแปดสิบเฮิร์ตซ์นะครับแปดสิบเฮิร์ตซ์ก็จะเป็น เสียงเบสนะครับและกระเดื่องน้ำหนักเสียงนะครับทั้งหมดของสองดนตรีนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยช่วงแปดสิบเฮิร์ตซ์นะครับน้ำหนักนะครับของเบสแล้วก็กระเดื่องนะครับ นี่ ช่วงประมาณแปดสิบเฮิร์ตซ์ อ่านะครับผม ส่วนช่วงหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ก็อยู่ตรงนี้เนาะหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ก็จะเป็นพวก เสียงโซโล่เบสนะครับชัดเจนเสียงกระเดื่องกระแทกอ่านะครับแบบแข็งๆอ่ะ ตึกๆแข็งๆอ่ะตัวนี้นะครับผม อ่าช่วงประมาณหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับส่วนประมาณช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยนี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยนะครับ ก็จะเป็นเสียงแข็งๆนะครับผม นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าของเบสแล้วก็กระเดื่องนะครับ และเสียงอาจจะบวมๆนิดนึงถ้าเรา boost มากนะครับ อ่า เป็นพวกของทอมนะครับตัวนี้ตัวเป็นช่วงที่ควรคัดลงนะครับ อ่า อ่าถ้าไม่คัดก็แฟลตไว้ตรงกลางนะครับช่วงนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับลองปรับดูครับ ตัวนี้ ต่อมาก็พวกประมาณสองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับนี่สองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ก้านนี้นะครับสองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์นี่ก็จะเป็น ลูกชัดนะครับชัดเจนของกระเดื่องและเบสนะครับ อ่าเสียงทุ้มของ snare พวกนี้นะครับถ้าเป็นเครื่องดนตรีนะครับเสียงร้องก็จะ ทุ้มนิดนึงนะครับลึกๆนะครับ อ่า นี่ตัวนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบห้าอ่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมปรับขึ้นมา ช่วงสามร้อยสิบห้านะครับสามร้อยสิบห้านี่ สามร้อยสิบห้าก็จะเป็นเสียงร้องแบบนุ่มๆอิ่มๆนะครับอ่าเวลาเราร้องนะครับน้ำเสียงเสียงร้องนะครับ นี่ ตัวนี้ร้อยสามห้านะครับ ไอ้สามร้อยสิบห้านะครับสามร้อยสิบห้า กระเดื่องกระแทกนะครับ พวกเสียงเขาเล่นเบสที่ตบสายเบสประมาณนี้ครับจะมาในช่วงความถี่ตรงนี้ครับสามร้อยสิบห้า อ่าแล้วก็ช่วงสี่ร้อยนะครับช่วงสี่ร้อยก็จะเป็นตัวนี้นะครับก้านสี่ร้อย สี่ร้อยนี่ก็จะเป็นเสียงร้องแบบอิ่มนะครับ นุ่มนะครับ นุ่มมีน้ำหนักนะครับได้ลมนะครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลย สี่ร้อย ส่วนห้าร้อยนะครับเสียงกลางจะชัดเจนนะครับนี่ เวลาร้องเพลงนะครับเสียงกลางนะครับ เพลงที่เป็นเสียงกลางประมาณนี้ ช่วงห้าร้อยนะครับช่วงห้าร้อยก็จะเป็นช่วงที่เสียงกลางชัดเจนนะครับชัดเจน ทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีนะครับนี่ลอง boost cut ขึ้นดูนะครับนี่นะครับเสียงหนานะครับเสียงหนาช่วงห้าร้อย นี่ อ่าชัดเจน ช่วงหกร้อยสามสิบนะครับหกร้อยสามสิบก็จะเป็นช่วงเสียงกลางนะครับ มันจะมาเพิ่มช่วงประมาณห้าร้อยเฮิร์ตซ์นี่ให้ชัดเจนนะครับพวกกล้องทอมนะครับเสียงเต็มกังวานนะครับช่วงประมาณหกร้อยสามสิบ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงครับลองฟังที่ตู้ลำโพงดูนะครับ หกร้อย สำหรับในช่วงแปดร้อยนะครับช่วงแปดร้อยก็จะเป็นเสียง คำพูดนะครับที่เราร้องไปจะชัดนะครับนี่ อ่าจะชัด อ่า ถ้าเราบูตมากเกินไปนี่ก็ ไม่ไม่อันนี้นะครับตัวนี้ตัวแปดร้อยนี่ครับมันจะเหมือนเราพูดแบบกล้อง ในห้องนะครับประมาณนี้ อ่านี่นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดนตรีก็จะเป็นพวกทอมเนาะตัวนี้ก็เป็น กังวานนะครับเสียงกังวาน แต่ถ้าคนพูดเนี่ยก็จะเหมือนพูดในโอ่งประมาณนี้นะครับเสียงก้องๆนะครับ นี่สำหรับ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค นี่ก็เป็นความถี่ของเสียงพูดนะครับน้ำเสียง จะให้โทนเสียงที่เสียงใสชัดเจนนะครับ พวกเสียงตบเบสแล้วก็พวกหัวกระเดื่องประมาณนี้นะครับเสียง หนึ่ง เค เสียงพูดเสียงอะไรชัด นะครับ ชัดเจนใส เสียงพูดประมาณนี้ ส่วน หนึ่งจุดหก ถึง สอง เค นะครับ นี่ หนึ่งจุดหก ถึง สอง เค ก็ เป็นเสียงกลางที่คมๆนะครับนี่นะครับ หนึ่งจุดหก อ่า เสียงพูดจะหนานะครับ แต่เวลาเราร้องนะครับพวกร้องเพลงประมาณนี้ควรลดลงนิดนึงนะครับช่วงประมาณ หนึ่งจุดหก หรือ สอง เค นะครับ อ่าตัวนี้เพราะมันจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะบาดหูนะครับเสียงบาดหู ช่วงประมาณ หนึ่งจุดหก หรือ สอง เค นะครับ ต่อมานะครับ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับนี่ สองจุดห้า สามจุดห้า เค นะครับ พวกนี้จะเป็นช่วงเสียง ร้องที่สดใสนะครับนี่ สองจุดห้า นะครับ สามจุดหนึ่งห้า นะครับ พวกถ้าเป็นดนตรีก็จะเป็นพวก hi-hat นะครับพวกนี้ความถี่พวกนี้จะมานะครับคมชัดพวกหัวกลองทอมประมาณนี้นะครับ reverb ชัดเจนนะครับนี่ช่วงประมาณ สองจุดห้า สามจุดหนึ่งห้า เค คัดขึ้นมาให้มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับส่วนในช่วง สี่ เค สี่ เค ถึง หกจุดสาม นะครับ สี่ เค ก็จากตรงนี้เนาะนี่นี่เอ้ยก้านนี้ก้านนี้นี่ หกจุดสาม นี่ครับสามก้านนี้นะครับ ก็เป็นเสียงที่คมนะครับบาดหูนะครับเวลาเรา boost มากๆนะครับย่าน high นะครับจะเป็นย่าน high ละตอนนี้ อ่า อ่า เสียงคมนะครับชัดใสบาดหูนะครับช่วงนี้เลย สี่ เค ถึง หกจุดสาม นะครับ ช่วงความถี่ แปด เค ถึง สิบ เค จะเป็นปลายใสๆนะครับ ปลายเสียงใสๆ อ่ากระจายกว้างนะครับตัวนี้นี่ แปด เค สิบ เค นะครับ นี่เลยลองบูขึ้นดู มันจะเป็นย่านไฮละช่วงนี้นะครับ ส่วน สิบสองจุดห้า เค นะครับถึง ยี่สิบ เค เนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายเสียงแหลมละนะครับผมพวกนี้เป็นซิบๆละนะครับผม ใสๆนะครับ ถ้าบูตขึ้น อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่มีตายตัวนะครับว่าเราจะต้องปรับอย่างโน้นอย่างนี้นะครับปรับเป็นรูปนั้นรูปนี้ครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันเลยนะครับก็โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้นะครับสำหรับ พี่ๆนะครับมือใหม่เนาะโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ